สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปให้โดย FutureSkill กับฟิลรายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกแก่นแท้ของหนังสือดีๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวัน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่โด่งดังและมีอิทธิพลมากๆครับ ผู้เขียนคือศาสตราจารย์จอร์แดน บี พีเทอร์สัน นักจิตวิทยาคลินิก นักทฤษฎีและศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยโตรอนโต ซึ่งได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า 12 Rules for Life and Antidote to Chaos หรือในฉบับแปลไทยคือ 12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตครับ ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงโด่งดังและมีคนพูดถึงกันทั่วโลก นั่นก็เพราะปีเตอร์สันไม่ได้แค่ให้คำแนะนำลอยๆ ครับ แต่เขานำความรู้จากหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยา ปรัชญา ศาสนาและชีววิทยา มาผสมผสานกันเพื่อสร้างกรอบความคิดที่แข็งแรง ในการรับมือกับความสับสนวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ และค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ครับ สิ่งที่ท่านผู้ฟังจะได้รับจากการฟังในวันนี้ ไม่ใช่แค่การสรุปเนื้อหาของแต่ละกฎเท่านั้นนะครับ แต่เราจะเจาะลึกไปถึงแก่นของความคิดเบื้องหลังแต่ละกฎ ทำไมกฎเหล่านี้ถึงสำคัญ และเราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเรามีระเบียบแบบแผนมากขึ้น เผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมั่นคง และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและโลกรอบข้างได้ครับ พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยว่า 12 กฎเหล่านั้นมีอะไรบ้าง กฎข้อที่ 1 ยืนตัวตรง หลังตรง ไหล่ผาย Stand up straight with your shoulders back กฎข้อแรกนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องของท่าทางครับ ปีเตอร์สันอธิบายว่าท่าทางของร่างกายสะท้อนถึงสภาพจิตใจ และการรับรู้ตำแหน่งของตัวเองในโลกนี้ การยืนตัวตรง หลังตรงไหล่ผาย ไม่ได้หมายถึงแค่มีสรีระที่ดี แต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจ การยอมรับความรับผิดชอบ และการเผชิญหน้ากับโลกด้วยความกล้าหาญครับ ในทางชีววิทยา เขายกตัวอย่างปฏิกิริยาของสัตว์อย่างเช่นกุ้ง lobster ที่มีโครงสร้างสมองโบราณคล้ายกับมนุษย์ เมื่อกุ้ง lobster ตัวใดชนะการต่อสู้ มันจะยืดตัวตรงขึ้นและหลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งทำให้มันรู้สึกดีและมีอำนาจ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าการยืนอย่างมั่นใจเป็นการส่งสัญญาณทั้งต่อตัวเองและคนอื่นว่า เราพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตที่มีระเบียบครับ กฎข้อที่ 2 ดูแลตัวเองเหมือนกับคนที่คุณต้องรับผิดชอบที่จะช่วยเขา Treat yourself like someone you are responsible for helping. เรามักจะดูแลคนอื่นดีกว่าดูแลตัวเองเสมอใช่ไหมครับ เราพาเพื่อนไปหาหมอเมื่อเขาป่วย แต่เรากลับเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจของตัวเอง กฎข้อนี้เตือนให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง ปีเตอร์สันชี้ว่าเรามีหน้าที่รับผิดชอบต่อชีวิตของเราเอง เหมือนกับที่เรามีหน้าที่ดูแลคนที่เรารักและห่วงใย การดูแลตัวเองในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การเอาใจตัวเองอย่างเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เป็นการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ การพัฒนาความรู้ความสามารถ และการสร้างวินัย เพื่อให้เราอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด พร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างแท้จริงครับ กฎข้อที่ 3 คบหาเพื่อนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ Make friends with people who want the best for you. สภาพแวดล้อมและคนรอบข้างมีอิทธิพลต่อชีวิตเราอย่างมหาศาลครับ ปีเตอร์สันเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเลือกคบเพื่อน การที่คุณเลือกคบคนที่ไม่หวังดี ไม่สนับสนุน หรือแม้กระทั่งฉุดรั้งคุณให้ตกต่ำลงไปนั้น เท่ากับว่าคุณกำลังอนุญาตให้ความสับสนวุ่นวายเข้ามาในชีวิตครับ ในทางตรงกันข้าม การคบเพื่อนที่สนับสนุนคุณในการเป็นคนที่ดีขึ้น ท้าทายให้คุณเติบโต และยินดีกับความสำเร็จของคุณ จะเป็นหวนแรงผลักดันที่สำคัญที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ และเมื่อคุณเจอคนแบบนั้น จงกล้าหาญพอที่จะตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ กฎข้อที่ 4 เปรียบเทียบตัวคุณกับตัวคุณเมื่อวานนี้ ไม่ใช่เปรียบเทียบกับคนอื่นในวันนี้ Compare yourself to who you were yesterday, not to who someone else is today. ในยุคที่เราเห็นชีวิตของคนอื่นผ่านโซเชียลมีเดียได้อย่างง่ายดาย การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ แต่ปีเตอร์สันบอกว่านี่คือหายนะ เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน มีปัจจัยแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นบ่อกเกิดของความอิจฉา ความรู้สึกด้อยค่า และความไม่พอใจในชีวิตครับ สิ่งเดียวที่คุณควรเปรียบเทียบด้วยคือตัวคุณในอดีตครับ ถามตัวเองว่าวันนี้คุณดีขึ้นกว่าเมื่อวานตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม การทำแบบนี้จะทำให้คุณเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง และมีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในทุกๆวันครับ กฎข้อที่ 5 อย่าให้ลูกของคุณทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา Do not let your children do anything that makes you dislike them. กฎข้อนี้อาจฟังดูรุนแรง แต่มีเจตนาดีงามมากครับ ปีเตอร์สันเชื่อว่าการเลี้ยงดูบุตรหลานให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนั้นจำเป็นต้องมีการตั้งกฎระเบียบและขอบเขตที่ชัดเจน การปล่อยให้เด็กทำอะไรตามใจชอบจนเกินไป โดยไม่มีการสั่งสอน หรือแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้น ไม่เพียงแต่จะทำให้พ่อแม่ไม่ชอบในตัวลูกเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่าคือเด็กจะเติบโตขึ้นมาโดยไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคม ไม่รู้จักควบคุมตัวเอง และไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนคือการแสดงความรักอย่างหนึ่ง เพราะมันคือการเตรียมความพร้อมให้เด็กสามารถเผชิญหน้ากับโลกภายนอกได้อย่างมั่นคงครับ กฎข้อที่ 6 จัดบ้านของคุณให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน ก่อนที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์โลก Set your house in perfect order before you criticize the world. เรามักจะมองเห็นปัญหาใหญ่ ๆ ของโลกภายนอก และรู้สึกหงุดหงิดกับความไม่เป็นธรรมต่าง ๆ นานา แต่ปีเตอร์สันย้อนถามว่า คุณได้จัดการกับความวุ่นวายในชีวิตตัวเองเรียบร้อยแล้วหรือยัง ห้องนอนของคุณเป็นระเบียบไหม การเงินของคุณจัดการดีแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณราบรื่นดีไหม ก่อนที่เราจะเริ่มวิพากษ์วิจารณ์หรือพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก เราควรเริ่มจากสิ่งที่เราควบคุมได้ก่อนครับ นั่นคือชีวิตของเราเอง การจัดระเบียบชีวิตของเราเองให้ดี คือการสร้างรากฐานที่มั่นคง ที่จะทำให้เรามีพลังและสติปัญญาเพียงพอ ที่จะเผชิญหน้าและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ในโลกภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ กฎข้อที่ 7 มุ่งมั่นทำในสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายหรือสะดวกสบาย Pursue what is meaningful, not what is expedient. ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ครับ ปีเตอร์สันยอมรับความจริงข้อนี้ และชี้ว่าเรามีสองทางเลือกในการตอบสนองต่อมัน คือการเลือกทำสิ่งที่ง่าย สะดวกสบาย เพื่อหลบหลีกความเจ็บปวดในระยะสั้น ซึ่งมักจะนำไปสู่ความทุกข์ที่มากกว่าในระยะยาว หรือเลือกทำในสิ่งที่มีความหมาย แม้ว่ามันจะต้องแลกมาด้วยความยากลำบากและความเจ็บปวดก็ตาม การเลือกทำในสิ่งที่มีความหมายนั้น คือการสร้างเป้าหมายที่สูงส่งกว่าความสุขสบายชั่วคราว การเสียสละความสุขเล็กน้อยในวันนี้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต จะนำมาสู่ความพึงพอใจและความรู้สึกถึงคุณค่าในชีวิตที่ลึกซึ้งกว่ามากครับ กฎข้อที่ 8 พูดความจริง หรืออย่างน้อยก็อย่าโกหก Tell the truth, or at least don't lie. ความจริงคือรากฐานของความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ปีเตอร์สันเชื่อว่าการโกหก ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จะบิดเบือนความเป็นจริงในชีวิตของเรา และนำไปสู่ความสับสนวุ่นวายทางจิตใจ การโกหกไม่ได้ทำร้ายแค่คนอื่น แต่ทำร้ายตัวเราเองด้วยครับ เพราะมันจะทำให้เรามองเห็นโลกไม่ตรงตามความเป็นจริง และทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง การพูดความจริง แม้ว่าบางครั้งจะเจ็บปวดหรือยากลำบากก็ตาม มันคือการสร้างความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและต่อโลก ซึ่งจะนำไปสู่ชีวิตที่มีรากฐานที่มั่นคง และมีทิศทางที่ชัดเจนครับ กฎข้อที่ 9 สมมุติว่าคนที่คุณกำลังฟังอยู่อาจจะรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ Assume that the person you are listening to might know something you don't. ความเย่อหยิ่งคือการปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้ครับ กฎข้อนี้กระตุ้นให้เราฝึกฝนการฟังอย่างแท้จริง ด้วยความถ่อมตนและเปิดใจ ปีเตอร์สันเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์และความรู้เฉพาะตัวที่สามารถสอนเราได้ หากเราเพียงแค่เปิดใจรับฟัง การฟังอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่การรอให้คนอื่นพูดจบ เพื่อที่เราจะได้พูดต่อ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขาอย่างลึกซึ้ง การทำเช่นนี้จะเปิดประตูสู่ความรู้ใหม่ๆ และความเข้าใจในโลกที่กว้างขึ้นอย่างมหาศาลครับ กฎข้อที่ 10 พูดให้ชัดเจนและแม่นยำ Be precise in your speech. ปีเตอร์สันให้ความสำคัญกับภาษาและการสื่อสารมากครับ เขาอธิบายว่าความคิดที่ไม่ชัดเจนมักจะนำไปสู่การกระทำที่ไม่ชัดเจน และชีวิตที่สับสนวุ่นวาย การใช้ภาษาที่แม่นยำและชัดเจน ช่วยให้เราสามารถคิดได้อย่างเป็นระบบ ระบุปัญหาได้อย่างถูกต้อง และสื่อสารความต้องการของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ การพูดให้ชัดเจนคือการสร้างระเบียบจากความสับสน และทำให้เราสามารถนำทางชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ กฎข้อที่ 11 อย่าไปรบกวนเด็กๆ ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นสเก็ตบอร์ด Do not bother children when they are skateboarding. กฎข้อนี้เป็นอุปมาอุปไมยที่ทรงพลังครับ ปีเตอร์สันมองว่าการที่เด็กๆ และคนทั่วไปเผชิญหน้ากับความท้าทายและเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเสี่ยงนั้นเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนา การที่ผู้ใหญ่เข้าไปห้ามปรามหรือปกป้องมากเกินไป โดยไม่ได้ให้โอกาสพวกเขาได้ลองผิดลองถูก หรือได้เผชิญหน้ากับความกลัวนั้น จะทำให้พวกเขาอ่อนแอและไม่สามารถพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหา หรือความยืดหยุ่นทางจิตใจได้ครับ การที่เราให้พื้นที่ให้คนได้เผชิญหน้ากับความท้าทายที่เหมาะสม จะช่วยให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง และมีความสามารถในการรับมือกับโลกแห่งความเป็นจริงได้ครับ และในที่สุดเราก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ กฎข้อนี้เป็นเหมือนบทสรุปที่อ่อนโยนแต่ทรงพลังครับ ปีเตอร์เซนยอมรับว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ ความเจ็บปวด และความสับสนวุ่นวาย แต่ในท่ามกลางความมืดมิดนั้น ก็ยังคงมีช่วงเวลาแห่งความงาม ความสุข และความสงบเล็กๆ น้อยๆ ซ่อนอยู่เสมอครับ การลูบเหาแมวที่เราบังเอิญเจอข้างถนน เป็นการเตือนให้เราหยุดพักจากความวุ่นวาย ความกังวลและความทุกข์ เพื่อสังเกตและซึมซับความงามเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัวเรา การเปิดใจรับช่วงเวลาแห่งความสุขเล็ก ๆ น้อยๆ เหล่านี้ จะช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป
หวังว่าจะได้ประโยชน์กลับไป สรุปให้โดย FutureSkill อยากนำเสนอข้อคิดสั้นๆ ฟังแล้วได้กำลังใจได้ข้อคิดดีๆ หากคุณชอบอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ